เอ้ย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 
เอ้ยทำไม ดูยังไง
เอาดูที่ประตูดิมันมีรูปตั้งม้าอยู่อ่ะมันมีรูปรองเท้าม้าเกือกม้าอยู่
ฮะ มีรองเท้าเกือกม้าแล้วมันทำไม
มันหมายถึงว่ามีลุงอันหนึ่งอยู่ในนี้
เฮ้ย
นี่มันโอคุรินี่นะนี่มันโอคุรินี่มันโอคุริ
เห็นไหม เฮ้ยใครอะ
เทียมโอบลา
ไอ
โอคุริ โอคุริแกดู
ข้าวเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาอีกแล้ว
อะไร อะไรอะอะไรอีก
เกือกม้าไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น ไม่เห็นอะไรเลยนะจากประตู เอาดีๆนะเว้ย ลบนะ เอ้ยจบแล้วโอเค40 โลหวานหมูไปน้อง
บอกแล้ว20โลหลังจาก20โลอีกทีนึงอ่ะ
เออ